การแพ็คสินค้าและการบรรจุหีบห่อสินค้าเพื่อไปขายที่ Amazon เอฟ บี เอ นั้นเป็นเรื่องที่ทุกคนควรให้ความสนใจค่ะ เพราะว่าระบบ Amazon เอฟ บี เอ เนี่ยจะเป็นระบบที่เข้มงวดกว่าระบบขนส่งอื่นๆ เราต้องทำตามกฎและขั้นตอนและข้อกำหนดต่างๆของเขาให้ชัดเจนค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการที่เราจะใส่ข้อความลงในบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็ต้องเป็นไปตามข้อกำหนดของเขา หรือการใส่สินค้าเนี่ยก็ควรใส่สินค้าแยกเป็นกล่องๆหรือเป็นชิ้นๆให้ชัดเจน เพื่อให้ง่ายต่อการแยกไปในคลังสินค้าต่างๆของ Amazon ค่ะ ฉะนั้นในคลิปนี้เราจะบอกทริคดีๆในการบรรจุหีบห่อสินค้าของคุณให้เป็นไปตามกฎและสามารถส่งไป Amazon เอฟ บี เอ ได้ค่ะ อย่างแรกค่ะ คุณควรให้ความสนใจในการหีบห่อสินค้าของคุณให้แน่นหนาตั้งแต่อยู่ในกล่องอยู่แล้ว ก็ควรให้ความสนใจกับวัสดุที่จะใช้ในการแรปสินค้าค่ะ อันดับแรกที่เราแนะนำเลยนะคะ คือ Bubble Wrap ค่ะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะช่วยในการป้องกันสินค้าที่แตกง่าย อย่างเช่นพวกจานชามเซรามิกค่ะ ส่วนอันต่อไปเลยคือกระดาษ กระดาษที่ดีควรเป็นกระดาษที่เต็มใบแบบนี้ไม่ใช่เศษกระดาษนะคะ ใช้สำหรับห่อสินค้าพวกไม้หรือว่าอาจจะเป็นสินค้าที่ผ่านการห่อ Bubble Wrap เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนอันที่สามค่ะ อันนี้เรียกว่าถุงลม เขาจะ advance กว่า Bubble Wrap นิดนึงตรงที่ว่าเขาจะมีลมข้างในแล้วก็สามารถปกป้องได้ดีค่ะ ทั้งตรงขอบแล้วก็ข้างบนข้างล่างค่ะ และอันสุดท้ายคืออันที่สี่ค่ะ อาจจะใช้เป็นแผ่นโฟมหรือว่าแผ่นลูกฟูกแบบนี้ก็ได้ ใช้ในการปกป้องส่วนที่มันเป็นขอบต่างๆ ที่ไม่ต้องการให้มันบุบสลายจากการขนส่งค่ะ ก็จะเป็นลูกฟูกแบบนี้ค่ะ และเขาก็ยังสามารถใช้ในการคั่นชั้นหรือว่าคั่นระหว่างสินค้ากับสินค้าได้ด้วยค่ะ ไม่ให้เขากระแทกกัน และวัตถุการกระแทกที่เป็นข้อห้ามเลยนะคะ ก็คือจะเป็นพวกที่มันเป็นฝอยๆค่ะ ทั้งกระดาษฝอย บับเบิ้ลฝอย หรือว่าจะเป็นเม็ดโฟมเม็ดเล็กๆนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่มขยะค่ะ อีกทั้งกล่องที่แนะนำในการใส่พวกสินค้าต่างๆนะคะ ควรเป็นกล่องที่มีความหนา สาม ชั้นขึ้นไปค่ะ สาม หรือว่า ห้า ชั้น เพราะว่าเขาจะช่วยในการกันกระแทกจากภายนอกได้ดีค่ะ อย่างเช่นนี่คือกล่องของแพนเกซึมค่ะ จะเป็นกล่อง ห้า ชั้นที่มีความหนาประมาณนี้เลย แบบนี้ นอกจากนี้การใช้เทปก็สำคัญค่ะ และเทปที่ดีนะคะ ควรเป็นเทปใสที่มีคุณภาพค่ะ สามารถติดกับกระดาษได้ดี แล้วก็ไม่เด้งออกระหว่างทางค่ะ ก็จะเป็นเทปใสแบบนี้เลย ตัวอย่างเทปใสแบบนี้ และเมื่อบรรจุสินค้าลงภายในกล่อง สาม ชั้น หรือว่า ห้า ชั้นเนี่ย สินค้าควรพอดีกับกล่องนะคะ ก็คือพอดียังไงสังเกตด้วยการเขย่าค่ะ ถ้าเราเขย่าแล้วไม่มีเสียงแสดงว่าสินค้าเขาเนี่ยฟิตกับกล่องพอดี แต่ถ้ามีเสียงอ่ะแสดงว่ามันไม่ฟิตก็อาจจะเกิดความเสียหายระหว่างทางการขนส่งได้ค่ะ แต่ละกล่องเนี่ยไม่ควรมีน้ำหนักเกิน ยี่สิบ กิโล และนอกจากนี้ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือแต่ละกล่องเนี่ยต้องมีบาร์โค้ดที่เป็นรหัสสำหรับ Amazon เอฟ บี เอ ติดด้วยค่ะ การจัดการสินค้าเพื่อไปขายที่ Amazon เอฟ บี เอ เนี่ยมีทั้งเรื่องการจัดวาง การบรรจุ หรือว่าการขนส่งเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน เราต้องศึกษาข้อมูลดีๆ หรือว่าต้องไปหาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อให้สามารถส่งไปยัง Amazon เอฟ บี เอ ได้อย่างถูกต้องค่ะ หากคุณต้องการส่งสินค้าไป Amazon เอฟ บี เอ เนี่ยคุณสามารถให้เราเป็น partner ของคุณได้นะคะ เราสามารถดูแลในเรื่องการขนส่ง การบรรจุหีบห่อให้กับคุณได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ